นี่นะครับ เป็นเตาสนามนะครับ ไปต่อไปตั้งค่อมกองไฟได้นะครับ อันนี้ก็เห็นพอดีเห็นไอเดียจากน้าๆที่ไปแคมปิ้งที่ค่ายอาสาด้วยกันนะครับ ณเชษฐ์เนาะเห็นของณเชษฐ์ณเชษฐ์ไปเห็นมาจากที่ไหนอีกไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ใน Lazada ในอะไรก็มีครับ แต่ว่ามันจะเป็นพวกเหล็กที่เป็นเหล็กแป๊บเหล็ก เหล็กกวงนะครับ อันนี้แต่ว่าเนี้ยทำเป็นงานดิบๆหยาบๆนะครับ เน้นเถื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ ปรับเป็นสายที่สำหรับ คล้องคล้องกาคล้องหม้อได้นะครับ แล้วก็มันมีระยะชักขึ้นชักลงได้ นะครับ ตัวนี้ เราจะเอาเตา เตาสูงเตากาให้มันสูงให้มันต่ำยังไงก็ อันนี้ก็ปรับได้นะครับ ส่วนข้างล่างเนี้ย ก็เป็น ตะแกรง นะครับ ตะแกรงหลังพัดลมหน้าพัดลมก็ได้ นะครับ ก็คือเอามาเนี่ย ตรงนี้เราจะก่อไฟด้านล่าง นะครับ เราจะก่อไฟด้านล่าง แล้วก็ เอาตัวกาเนี่ยตั้งเลย ก็ได้ นะครับ หรือ เราจะ เอาสำหรับปิ้งย่าง ก็ได้ สมมุติไฟอยู่ข้างล่างนะ เป็นไฟฟืนไฟเตาไฟ แก๊สหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ปิ้งย่างได้นะครับ หรือ คุณจะไป ลากอะไรลงไปกินในน้ำ นะ ไปก่อไฟในน้ำ คุณก็ก่อไฟบนนี้เลย เนี่ย คุณก็ก่อไฟ ใน ตะแกรงนี้เลยนะครับ ก่อไฟในนี้เลย นะครับ แล้วก็ตั้งอันนี้ ตะแกรง หรือถ้าไม่ตั้ง คุณจะแขวน แบบนี้เลย ชง น้ำร้อนน้ำชากาแฟอะไรก็ เอาตามที่ ถนัดเลยนะครับ อันนี้สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนครับ เป็นเหล็กป้องอ้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณนั่งเนี่ย ลักษณะถ้าเกิดคุณลงไปนั่งในลำห้วยลำธารเนี่ย ก่อไฟเตานะ นึก นึกจินตนาการนะ จินตนาการเอา นะครับ คุณก็จะนั่งอยู่ที่ระดับ นะครับ ระดับหัวเข่าพอดีนะครับ ถ้าน้ำมันลึกกว่านี้เนี่ย คุณก็ไม่ต้อง ไปสรรหา กินกันในน้ำแล้วครับ คุณก็ขึ้นมากินกันบนบกเถอะ เนาะ <laughs> อันนี้ก็ต้อนรับฤดูท่องเที่ยวเนาะ ไปใคร มีฝีมืออะไรก็ไปไปทำเอาเองนะครับ ขอบคุณไอเดียจาก อ่าณเชษฐ์ณอ้อนะ แล้วก็ จากหลายๆแหล่งที่มานะครับ ขอบคุณ เอาไปทำใช้กันดูครับ